รายการต่อไปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของรายการ The Masterpiece เวทีบันลือโลก
คุณกำลังฟัง LODICAP Podcast Idols Anywhere Anytime Idol ที่ไหน เมื่อไหร่ก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับผม
แม่ เมื่อกี้ได้ยินได้ยินเสียง intro แล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ intro ใหม่ครับ
เป็น intro ใหม่ของ LODICAP Podcast นะครับผม ผมนนท์ Nited Idols ครับ
ผมเพชร PJNinetySeven ครับ วันนี้ Quick Recap ไม่ได้อยู่ที่ช่องนนท์อยู่ช่องพี่
Quick Recap Podcast มาแล้วครับผม อย่างที่เราบอกไปครับว่า Quick Recap Podcast ในเทปนี้ บอกก่อนนะ ไม่ได้มาทุกอาทิตย์นะครับผมมาเป็นรายสะดวกนะสำหรับ
ครับ
Quick Recap Podcast เทปนี้ครับเป็น First Impression ของรายการที่เรียกว่า
มัน
ยิ่งใหญ่ระดับ World Class
ครับ
เมื่อ Fox Media and Entertainment Smart Dog Media
Fox Fox Alternative Fox Alternative
Fox Alternative Smart Dog Media จับมือกับ Workpoint ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ นี่คือรายการที่เราจะได้เห็นการแสดงภายใต้การกำกับของ เก้า ผู้กำกับระดับประเทศ มีหมดครับสายแอคชั่น ละครเวที ตลกโปกฮาละครใบ้ แม้กระทั่งคอนเสิร์ตดีไซเนอร์ก็มาด้วยกับ
คอนเสิร์ต
เก้า นักแสดงที่ โอ้โหพี่
ระดับ
คิวแน่นแคบทุกวัน
ครับ
ระดับ world ระดับประเทศระดับโลกมาหมดครับ นี่คือ The Masterpiece เวทีบรรลือโลกครับ
เวทีบรรลือโลกครับ นี่คือหนึ่ง
บรรลือโลกจริงๆพี่
ครับ บรรลือโลกแบบ ใช้ว่าผมนั่งดูกับนนท์น่ะ ที่เรามาอัดเนี่ย คือรายการจบแล้วนะครับ และเราโคตรรู้สึกว่า
ใช่
มันควรค่าแก่การเช็คว่าเหมือน Quick Review Quick Recap และเป็น Quick Review ด้วย
ใช่ ต้องบอกว่าผมโปรยไปใน story ซึ่งคุณไม่มีทางรู้ว่าผมจะดู
ครับ
ผมบอกผมผมโปรยไปว่า ผมไม่อยากให้ทุก ผมไม่อยากให้พวกนายพลาดรายการนี้จริงๆ มันคือ production มันคือระดับ world class และทั้งหมดนี้ฝีมือคนไทยครับ
ครับ แต่ว่าก็เช็คว่าอยู่ภายใต้การควบคุมร่วมงานกับทาง Fox Alternative แล้วก็ Smart Dog Media ที่ถือว่าเป็นผู้ผลิตรายการระดับโลกนะครับ
Smart Dog Media
Fox เป็นการร่วมมือของ Fox Alternative Entertainment ครับผม
ครับผม
ก็คือเป็น
กับทาง Smart Dog Media
ครับ แล้วก็ Workpoint ครับ ซึ่ง Fox Alternative Entertainment ผลิตอะไรบ้าง ในอเมริกานะครับผม เอาชื่อของ Fox Alternative Entertainment นะ The Masked Singer ครับ
The Max อี ดี Singer The Max ที่ที่เป็น M A S K E D อ่ะ
ครับ
เอาง่ายๆ The Max ของอเมริกา
ครับ co-production กับทาง Smart Dog และ เอ็ม บี ซี ครับ
คือต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นที่ทาง Fox เนี่ย เอา The Mask จาก King of Max King of the Mask Singer ของ เอ็ม บี ซี Korea มาเนี่ย จาก The Mask บ้านเรานะครับ
ครับ
เพราะว่าของ King of the Mask Singer เนี่ย เรื่อง costume มันจะไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการเหมือน
ครับ
The Mask บ้านเราไงพี่
ครับ และ
มีแค่ชุดชุดปกติกับหน้ากากแค่นั้นเลยแต่ของบ้านเราเนี่ยโหพี่
ครับและ เจ็ดเต็มมาก
จัดเต็มจริง
ครับ แล้วก็มี The Mask Dancer ด้วยครับ
อ่า อันนี้ผมเคยผมเคยเห็นอยู่
หน้ากากนักเต้นและถ้าตั้งชื่อไทยถ้าตั้งชื่อไทยก็หน้ากากนักเต้นนะครับ
หน้ากากนักเต้นใช่
ครับ
จับศิลปินดารามาแข่งเต้นกันเออ
Ultimate Tag ครับ แต่แต่คุณไม่รู้ว่าคนที่อยู่ข้างในหน้ากากนั้น คือใคร
เขาเป็นใคร
ครับ ทีนี้รูปแบบของ The Masterpiece ก็ใช้คำว่าได้ดูแล้วเป็นโชว์เป็นการใช้ว่าผู้กำกับหนึ่งผู้กำกับหนึ่งนักแสดงนะครับ ผู้กำกับเป็นระดับมากฝีมือระดับประเทศ Masterpiece ระดับประเทศ จับมือกับ
อ่ะใช่อ่ะพี่
จับ
จับมือกับนักแสดงที่เรียกว่าคิวแน่นมันท้าคิวแน่นทุกวันพี่
ครับ
อ่ะ ผมยกตัวอย่างให้สี่คน สแตมอภิวัตจับคู่กับโจรินโฟอีพี่
ครับ
ซึ่งเขาและเธอจะมาตีความบ้านเออ
ปลาบูทองครับ
ปลาบูทอง จะตีความใหม่เป็นแบบไหน อันนี้น่าสนใจมาก ซึ่งจะ on air อาทิตย์หน้าเลยนะครับผม
ครับผม อ่ะ ทีนี้ถ้าเทปนี้เนี่ย อ่ะ เราบอกกับ spoiler alert spoiler alert
ได้ดูสามโชว์อ่ะขอ อ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูรายการนี้ ไปดูก่อนที่ YouTube Workpoint Official นะครับ เพราะเทปนี้มีสปอย
และน่าจะเรียกว่า spoil แหลกเลยครับ
ถูกต้อง ขอย้ำ ขอย้ำ พี่ใส่เอ็กโคด้วยนะ
ครับ
ใครที่ยังไม่เคยชมรายการนี้ในเทปนี้ ไปชมมาก่อนที่ YouTube Workpoint Official เทปนี้ Spoil Alert
ครับ แต่บอกก่อนสำหรับคนที่ไม่อยากดู spoil ไม่อยากรู้ spoil เอาเป็นว่าเราสรุปด้วยคำสั้นๆง่ายๆดูเถอะครับ ดู
ขอแนะนำ ดูดูสดไม่ทัน ดูรายการเต็ม ย้อนหลังก็ได้
แล้ว
โคตรดี
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เชื่อฝีมือ Fox เลยครับ คือเราเนี่ย Workpoint กับทาง Fox เนี่ย มาจับมือกันทำรายการ น่าจะเป็นคือว่าเป็นครั้งแรกใน เป็นความร่วมมือครั้งแรกของทั้งสองเจ้าเลยนะ คือทั้ง Fox แล้วก็ของ
ใช่
Workpoint
Fox กับ Workpoint
ครับ ถือว่าใช้ว่า
เอาละ
ควรค่าแก่การรับชม
อือฮึ
แล้วก็พูดเลยว่าแต่ละโชว์ คุณดูแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้โชว์ไหนตกรอบเลย เพราะว่า
จริง
มีการคัดตกรอบนะ เราบอก spoil แบบนิดหนึ่ง สปอยนิดนึง
ขอ spoil นิดนึงเลยว่า อ่ะ พี่ ไหนๆแล้ว spoil เราประกาศว่า spoil alert แล้ว อ่ะ ใครที่ชมแล้ว มา เรา recap กัน เรา อ่ะ ก่อนอื่นขอชี้แจงเรื่องกติกาในรอบแรกก่อน เราจะได้โชว์ เราจะได้ดูโชว์พร้อมกันเลย สาม โชว์ซึ่งก็ขึ้นแล้วแต่สัปดาห์ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นโชว์ของทีมไหนทีมไหนทีมไหนว่ากันไป
ครับ
โชว์จบครบสามทีมเรียบร้อย คนดูในห้องส่งและคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหกท่าน ก็จะมีหน้าที่ในการลงคะแนนตัดสินใจว่าจะเก็บสองทีมไหนไปต่อ หนึ่งทีมที่มีคะแนนน้อยที่สุด
ตกรอบครับ
ตกรอบกลับบ้านทันทีครับ
ส่วน ส่วนกติการอบต่อๆไปเดี๋ยวต้องขอเชิญให้ทุกท่านไปรับชมกันนะครับผม รับชมกันเอาเองนะครับ
ติดตามกันต่อยาวๆนะ อ่ะ ในเทปนี้ เทปแรกนี้เราได้ชมสามเรื่องครับ เรื่องแรกเป็นการตีความต้มยำกุ้ง เอ้ย ใช่สิ ต้มยำกุ้งเออต้มยำกุ้ง
ใช่ครับต้มยำกุ้ง
นี่คือการตีความต้มยำกุ้งในโลกอนาคตครับ กำกับโดยพี่ปรัชญาปิ่นแก้ว และนำแสดงโดยพี่สนยุคส่งไพศาลครับ
ครับ
ต้องบอกว่านี่คือต้มยำกุ้งในโลกอนาคตนี่ผมเปรย ผมเปรยไว้ไม่ผิดจริงๆนะ
ใช่ครับ ครับ
เป็นเรื่องราวที่ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมอยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆนะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมนั่งดูสดพร้อมกับพี่เพชรแล้วแบบโหหลายรอบมากเลยอ่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลสเปกกับต้นฉบับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ก็ยังอยู่ครบถ้วน
หนัง ครับ แล้วก็มีการ
ถึงแม้จะมีการตีความใหม่แต่ก็ความเป็นแอคชั่นบูล้างผลาญเล่นจริงเจ็บจริง ถึงจะมี stunt ถึงจะมี stand-in มี stunt เอ้ย ถึงจะมี stunt ถึงจะมีสลิง แต่นี่ต่อยจริงเจ็บจริงเด้อ
ครับ
เออ
และเรามีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เราลืมบอกครับ ในทุกโชว์จะมีสิ่งที่เรียกว่า White Gang
นี่คือตัวละครลับครับ
ครับ
ซึ่งก็เราก็จะไม่มีทางรู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่
ครับ
และความพิเศษของไวท์แก๊งหรือตัวละครลับนี้ มันไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องเป็นนักแสดงมืออาชีพครับ
ครับ
จะเป็นนักมวยจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ทั้งไทยและเทศมาหมด
ดาร์ ครับ
ผมเริ่มจากต้มยำกุ้งก่อน ไวท์แก๊งของเรื่องนี้คือสุดยอดนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ ที่เดบิวต์นัดแรกก็ชนะน็อกเลยครับผม
ครับ
สถิติของเขาครับเชี่ยวชาญเรื่อง เอ็ม เอ็ม เอ ชนะน็อกหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
ครับ
ใช่ครับโคตะมิอุระครับผมถ้าไม่บอกว่าแพ้หนึ่งเอาคุณไม่เคยดูไม่ได้ดูนั่นใช่ไหม
ครับ อาร์บี
ไอ โปรแกรมพิเศษของ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series
ครับ
เค เอ ที Present Legend of ราชดำเนิน
ครับ ได้ดู พี่ได้ดูเทปนั้นด้วย คือว่าเช็คว่าเหมือนพี่ เหมือนพี่บัวขาวแกก็ยอมให้นะ คือเหมือนยอมไปจนถึงยกสามอะ
แก แกก็อ่อนข้อให้อยู่เนอะเออ
ครับ คือถ้าพี่บัวขาวเอาจริงก็คือยกแรกอะครับ
อืม
ครับ แต่ว่า
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องดูอันที่สองพี่ที่เป็นโยชิโรซาโตะ
ครับ
อันนี้แม่งเอากันตั้งแต่ยกแรก
ครับ ครับ
อ่ะกลับมาเรื่องบ้านผีกลับมาเรื่องต้มยำกุ้งกันต่อ
ครับ ต้มยำกุ้ง
อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือการนำซีนต่างๆจากหลายๆเรื่อง
หนัง ครับ
หนังต่างประเทศอยู่สามเรื่องอะไรบ้าง Indiana Jones ที่เป็นซีนของโคตะมิระ แล้วก็อ่า The Matrix
ครับ
อันนี้ The Matrix นี่แบบว่าแล้วมันต้องเอาซีนนี้มาจริงๆด้วย
ครับ ครับซีนหลบกระสุนครับ
อีกซีนหนึ่งคือ
เจมส์บอนด์
เจมส์บอนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้อง search search หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะ
แบบ ฮะ ต้องบอกว่าซีนที่เราได้เห็นในที่เป็นซีนของเจมส์บอนด์เนี่ย เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับผมก็ สองพันเท่าไหร่นะพี่
ห้าร้อยสี่สิบปีเกิด ปีเกิดพี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีเกิดพี่เพชร
ครับ
ในครั้งนั้นเนี่ย ถ้าเป็นในฉบับจริงๆ ในฉบับมนุษย์เนี่ย นั่นคือเจมส์บอนด์ในภาค Tomorrow Never Die
ศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือชื่อไทยคือ ศูนย์ศูนย์เจ็ด พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายครับ ซึ่งข้อที่เป็นใช่ว่าเป็น Easter egg สำคัญข้อหนึ่งคือ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีการถ่ายทำหลายประเทศ รวมถึงถ่ายทำในประเทศไทยด้วยครับ
ถ่ายทำในไทยด้วยนะสำหรับภาคของ
ครับ
James Bond Tomorrow Never Die ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ต้องใช้คำว่าใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้หาดูเอาแล้วกันนะผมบอกเลยเรื่องนี้สนุกมาก
หาดูเอามีใน มีใน Google Play Movie and ที วี Amazon Prime แล้วก็ Apple ที วี ครับ
ใครมี
รวมถึง
Amazon Prime Video ใครมี Apple ที วี หรือใครใช้ Google Play Movie เช่ากับ Google Play Movie ได้นะครับ ราคาย่อมเยามาก
หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ
ราคาย่อมเยาจริงๆ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางทีอาจจะไปเจอในทีวีนะครับ ฟรีทีวีนี่แหละ อาจจะมีบางครั้ง
ฟรีทีวีบางทีก็มีฉายนะ เจมส์บอนด์เนี่ยบาง
ครับ
หลายภาคเราก็ดูผ่านทางฟรีทีวีนะครับ
ครับ เป็นยุคของ Pierce Brosnan นะครับ ยุค Pierce Brosnan นะครับผม
อ่าฮะ
ครับ อ่าละ
ต้องบอกว่าอย่างอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ ผมชอบความ respect ของเขานะ
ครับ
แล้วก็การตีความอะไรก็แบบ โอ้ตีความดีจริงๆ
ครับ
และนี่คือมันคือลายเซ็นพี่ปรัชญา
ครับ
ถึงจะให้ดราม่าขนาดไหน แอคชั่นมันต้องมี
ครับ แอคชั่นต้องจัดเต็มครับ
อืม
ครับ
มาถึงเรื่องที่สองครับ บ้านผีปอบ
ครับ
ในฉบับของพี่หม่ำจกมกครับ ในห้างใหญ่แห่งยุ้งข้าวเรคคอร์ด หนึ่งในโปรโมเตอร์ของโจ๊กตัดโจ๊ก และนำแสดงโดย
พี่
แหม่
พี่แพท
พิธีกรแห่งชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสองพี่แพนเค้กเขมนิจจามิกรครับทุกท่าน
ครับ ครับผม ครับ
ต้องบอกว่าบ้านผีปอบที่เราได้ชมใน
ก็
The Masterpiece เทป เนี้ย ผมให้นิยามว่ามันคือบ้านผีปอบ mini musical ครับผม
ครับผม ใช่ เพราะว่าเพลงต่างๆมีการเรียกว่าเล่นไปกับเพลงด้วย
ใช่ และที่ผมเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า คือจริงๆก็ไม่จริงๆก็ not surprise เพราะว่าถ้ามันออกมา musical อย่างเงี้ยมันต้องมีวงดนตรีที่มาเล่น
ครับ
และวงเหมือนผมลืบๆอืมทำไมวงทำไมมันคุ้นๆจังเลยวะพี่เนาะ
ครับ ไม่ทราตรงเนี้ยเราไม่ทราบว่า
พี่เรารู้ถ้าเสียถ้าถ้าถ้ามากับแบบพี่หม่ำอย่างเงี้ยรู้เลย แอปแต
ครับแต่อันเนี้ยคือผมไม่ชัวร์ว่าใช่ไหมนะ
่
เพราะว่าในรายการก็ไม่ได้บอก
ใช่พี่ผม
สรุปว่าใช่แล้ว
เขาไม่ไม่ได้บอกแต่ผมจำลายแต่ผมจำการเล่นลายการเล่นดนตรีโหดๆของวงนี้ไว้
ดูแล้ว ครับ
แอปเต้ครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวนะครับผม
หมายถึงว่าของของของเทปนี้นะแต่ผมยังไม่รู้ว่าเทปหน้าเขาจะมาแบบไหน
ครับ ครับแต่แต่แต่เช็คว่าแล้วก็เช็คว่ามีตัวละครรับเชิญอย่างพี่ตุ๊กกี้แล้วก็พี่นายมงคลครับ
สองตัวเพาะเรียกว่าเป็นสองตลกระดับขั้นเทพของบ้านเราและ
ตลก ครับ
อ้าในเมื่อรายการนี้มีไว้แก๊ง
ไว้
เอาละครับตัวละครลับของบ้านผีปอบ The Mini Musical นี้ใครจะคิดครับว่านักแสดง ต้นฉบับของภาพยนตร์บ้านผีปอบที่ไม่ได้สร้างมาแค่ภาคเดียว
สิบ
สองภาคหรือเป็นไตรภาคสิบสี่ครับ
ครับ
เขามาเองครับผม
อย่าง ครับ อย่างเนี่ยครับ พี่หน่อยอย่างคุณหน่อยนัทณัฐนีสิทธิสมานครับ อายุตอนนี้เจ็ดสิบสี่ปีครับ
นั้นหน่อยณัฐนีท่านมาเองเลยนะครับแต่มาในซีนสุดท้าย
ครับ ครับ คือก็โดน คืออาจจะโดน complain ด้วยฉากเนี้ย ก็เรื่องของว่ามาซีนสุดท้ายมาน้อยหน่อย แต่ว่าคือมันเหมือนเป็นการ respect อะ
ใช่คือผมชอบนี้ที่เป็น respect แต่ก็เห็นด้วยกับกรรมการที่ที่ค่อนข้างที่ complain เรื่องนี้ว่า มาน้อยจังเลยอ่ะ
ครับ แต่ว่าคือมันก็ใช้ว่าแน่นอนครับ คือ
แต่ตอนแต่ตอนที่ผมดูสดเรื่องนี้ผมอุทานแบบ
ครับ
ไม่คิดว่าจะมาแต่ผมจริงๆอ่ะผมรู้แล้วมันจะมีอยู่ซีนนึงเป็นช่วงสุดท้ายอ่ะ
ครับ
ช่วงสุดท้ายของของเรื่องของของตัวเนี้ย
เห็น เห็นได้
ผมเห็นว่า
เห็นละ
ผมเห็นทรงผมเห็นทรงผมของน้าเขาแบบ
ครับ
ว่าใช่แน่ๆ
ใช่
หันมาปุ๊บเรียบร้อย
ใช่เลยครับ ครับ แต่ว่า
เรียบร้อย
แต่ตลอดโชว์ที่เราได้ชมอ่ะ มันเรียกว่าขำขำขันสนุกมากตลอดโชว์เลย
ต้องบอกว่า ภาพยนตร์ของพี่หม่ำเนี่ย ต่อให้จะดราม่าต่อให้จะแบบ หวานสวีทวีดวิวขนาดไหนในเมื่อภาพยนตร์นี้กำกับโดยพี่หม่ำจกมกแล้ว
ไลฟ์
มันต้องมีความตลกโปกฮาซ่อนอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
และเรื่องนี้ขำมันกันตลอดทั้งเรื่อง
ครับผม
หัวเราะแบบ <laughs> อะไรอย่างนี้เลย
ครับ ครับ คือแบบ โอ้ย
แบบนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ครับ และอีกหนึ่งโชว์คราวนี้เราขอบินไปประเทศฝรั่งเศสครับ ไปที่
พาไปเที่ยวฝรั่งเศสกันหน่อยครับผม
พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์รอแดงครับ
นี่คือนั่นคือพิพิธภัณฑ์ที่เป็นสถานที่ในการวางหุ่นปั้นที่มีชื่อว่า The Thinker ครับผม
ชื่อไทยคือคนครุ่นคิดครับ แปลไทยก็คนครุ่นคิดครับ
ผมชอบชื่อไทยของ The Thinker อ่ะ
ครับ
คนครุ่นคิด
ปั้นโดย
เหมือนเหมือน
เป็นประติมากรปั้นโดยโอโอกุสโรแดงครับ
กุศลแดงท่านเป็นคนที่ปั้นประติมากรรมอันนี้นะครับผม
ปะประติมากรรมนี้อายุกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับปั้นในปี
โอ
ห้นึ่งพันเก้าร้อยสี่ ครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คุณ
ครับ ก็
และการตีความของ The Thinker นี้ถูกตีความในรูปแบบของแพนโทไมม์หรือละครใบ้แน่นอนถ้าพูดถึงแพนโทไมม์หรือละครใบ้ทุกคนจะนึกถึงใครครับพี่พิงลำพะเพิงครับพี่แกกำกับเรื่องนี้และนักแสดงนำโดยพี่ชินชินวุฒิอินทรกุศิลป์ครับผม
ละครใบ้ ครับ อ่า บอกเพิ่มเติมนะ The Thinker เนี่ย รูปปั้นตัวจริงนะ รูปปั้นของ The Thinker จริงๆ เป็นบรอนซ์นะครับ เป็นบรอนซ์นะ เป็นรูปปั้นบรอนซ์นะครับผม อ่ะ
โอเคผมเข้าใจ
ไว้แกง ไว้แกง ระดับโลกของจริง คราวเนี้ย ระดับโลกอีกคน หนึ่ง
World Class ของจริงปี สองพันห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเท่าไหร่พี่
สี่สิบแปด สี่สิบแปด
สี่สิบแปด ประเทศไทยเราได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันจากการประกวด Miss Universe สองพันห้า ครับ ต้องบอกว่าในปี สองพันห้า เนี่ยการประกวด Miss Universe ตอนนั้นนี่ถือว่าบูมมากๆและคนที่ได้เป็น
ครับตอนนั้นก็คือ
Miss Universe ในปีนั้น เธอคือไวท์แก๊งในเรื่องนี้ครับ เธอคือนัทธาลีเกโบว่ะ
ครับ แปะชื่อชื่อเป็นแคนาเดียนนะฮะ แต่ว่าก็คือจริงๆก็คือเหมือนเกิดจริงๆอะคือรัสเซีย
ลูกครึ่งอ่ะจริงๆจะเรียกว่าลูกครึ่งได้ไหมวะพี่หรือว่าพี่แกเป็นคนแคแคนาดาอยู่แล้ว
น่าจะได้ คือ น่าจะเป็นแคนาดา แต่ว่าคือเกิดอะเกิดที่รัสเซีย เห็นพวกชื่ออะไรพวกเนี้ย
เกิดอาจเกิดที่รัสเซียแต่โตที่แคนาดาเอออย่างนี้
ครับ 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 แล้วก็หลงรักประเทศไทยมาก
จริง
ครับ
อ่ะจริงนะพี่
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าในการแสดงนี้อาจจริงๆมันก็ต้องมันเรื่องเรื่องละครใบ้ยังไงก็น่าจะต้องมี
ไม่
pain point อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าบทถ้าถ้าการนำเสนอมันไม่ดีถึงแม้ว่าละครใบ้หรือแพนโทไมม์เนี่ยมันจะไม่ได้มีบทหรือ dialogue ที่มันแบบชัดเจนป้างป้างป้างเลยไม่นะสำหรับละครใบ้มันไม่ได้แบบนั้น
ครับ
ถ้าต้องบอกว่าถ้าการนำเสนอไม่ดีโอ้โห
เลี่ยงครับ
พัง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 ครับ
ครับ
แต่ต้องบอกว่าเอาจริงๆเลยพี่
ครับ
ผมพวกเราผมกับพี่เพชรสองคนได้ดูโชว์แล้วแบบ
ว้าว
ว้าวจริงๆ
ครับ
ไม่อยากให้ใครตกรอบเลยแต่ทั้งหมดนี้
ครับ สุด
ทั้งหมดนี้ที่ผมเล่ามาเนี่ย นั่นคือการแข่งขันครับ อ่า ถ้าเป็นแบบ อ่า เป็นแค่โชว์เคสให้ดูกันสบายๆ
ใช่
เราจะโล่งกว่านี้ แต่พอมันเป็นการแข่งขันเป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ยแบบ
แต่ กรรมการ กรรมการนี่เครียดเลยครับ
โอ้โห
สั้นๆเลยครับ กรรมการแล้วก็คนดูในสตูดิโอเครียดเลยครับผม
ซึ่งคะแนนเนี่ยจะมาจาก สาม ส่วนนะครับ ส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหกท่าน เซเลบริตี้
แพ้
และน้องๆ
แล้วก็
พี่ๆเพื่อนๆ
นักศึกษาที่อยู่
นักศึกษาที่เรียนในสายภาพยนตร์
ที่อยู่ในสาย ครับผม คะแนนจะไม่มีการเปิดเผยเหมือนกับทางฝั่งของ The Mask เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะเอาสองทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับ
ได้ไปต่อในรอบต่อไปครับผม
ครับผม ซึ่ง
ซึ่งผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนั้น เราไม่ spoil ผลการแข่งขันครับ ไปดูเองเรา spoil แค่การแสดง
ให้เรา แต่แต่พูดตรงๆว่าอยากให้ทุกท่านได้เช็คว่าติดตามกันไปนะครับ เรายังเดาไม่ออกว่าคือตามกำหนดการอะถ้าไปดูกำหนดการที่บอกในเว็บไซต์ของในแฟนเพจเคว้งรีโมทอะรายการที่จะมาต่อ คือรายการที่ชื่อว่า The Mask ทเวล ครับผม
The Max ทเวล นะครับผม
ระบุว่าจะมาต่อ
ซึ่งถ้าตามกำหนดการแล้วจะ on air ในวันที่ แปด มีนาคมนี้นะครับ
ครับ ซึ่งตอนเนี้ยที่นั่งคิดอยู่คือ The Masterpiece จำนวนตอนจะกี่ตอน เพราะที่นับไปอ่ะ ถ้าเป็นระบบการแข่งขันแบบเนี้ย แข่งอาทิตย์ละสามตอนแล้วรู้ผลเลยอ่ะ มันก็จบได้ในหกสัปดาห์เลยครับ สั้นๆหกสัปดาห์
สองสาม อ่ะ รอบแรก semi-final สาม อ่ะ semi-final นะแข่งกันประมาณ น่าจะประมาณ สองหรือสาม สัปดาห์ ตีไปสัก สาม สัปดาห์
ครับ
รอบชิง หนึ่ง สัปดาห์ ก็ ก็จะประมาณ
ครับ
หกถึงแปด
เอ๊ะ
เทปจบ
เอ๊ะหรือว่ารอบรอบรองในเมื่อมันจับคู่ได้พี่ว่ารอบรองน่าจะดวลกันหรือเปล่า เออ
เป็นไปได้
ครับ ดวลกันแล้ว
และเอาสาม ทีมเข้ารอบ Final Round
ครับ เออ ได้ว่ะ
เป็นไปได้เออ
ครับ
เป็นไปได้
ทีนี้เลือก
ครั้งนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้ติดตาม The Masterpiece ไปยาวๆครับเจ็ด
ครับ
อย่างน้อยเลย แปดเก้า พุธ
ครับ จนกว่าจะ
ซึ่งจริงๆ และก่อน ก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่คุณจะได้ชมเทปนี้ อาทิตย์ที่แล้วก็มีเป็นตอนพิเศษ
เป็น เป็น อี พี ศูนย์
อี พี ศูนย์ หรือที่ผมจะเรียกว่าเป็นตอนพิเศษ
ครับ
มันคือหก มันคือสี่ มันคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องดู ใครที่ยังไม่เคยดูขอแนะนำอีกหนึ่งรอบ ศึกษาจากตอนพิเศษก่อนแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะ เพราะว่า
ครับ
จริงๆรายการเนี้ยผมได้ดูตอนพิเศษก่อน ถึงได้กลับมาดูเทปนี้นะ
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามผมอยากให้ทุกท่านติดตามกันไปยาวๆเลยครับ กับ The Masterpiece เวทีบันลือโลก
ครับผม
ดูสดทุกวันพุธ สองทุ่มห้านาทีหลังข่าวในพระสำนักทางช่อง
ครับ
Workpoint หมายเลข ยี่สิบสามครับ
และ
หรือทาง โอ ที ทุกช่องทาง
และเราทายถูกด้วยครับ เราเก็งผังไว้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เวลาที่ออกที่เราทายไว้เรื่องของ The Masterpiece คือเราเดาว่าไม่อังคารก็พุธหลังข่าว สุดท้ายวันพุธหลังข่าวจริงๆครับ
ทางถูกครับผม
ปัญญาปันสุข สองพันยี่สิบสาม ก็ถูก แน่นอนมันถูกอยู่แล้ว <laughs> มันในเมื่อละคร
พฤหัสศุกร์
ส่วนละครเนี่ยนนทายถูกครับ เพราะว่าลำดับแรกที่ขึ้นมาคือตามที่ปรากฏเลย คือนางนาคสะใภ้พระโขนง
และตอนนี้เพลงประกอบละครก็ออกครบเรียบร้อยนนท์นี่ได้และนนท์ทายถูกจ้า
ครับ ครับ ครับ
แล้วจะบอกให้ว่าในอันนี้แถมนะแถมนะครับ Original Soundtrack ของนางนาคสะใภ้พระโขนงเนี่ยผมชอบอยู่เพลงหนึ่งเป็นการนำ
ครับ
bonus track ใน The First Album ของ โฟร์อีฟ อย่างวันแรกของวันที่เหลือกลับมาปัดฝุ่นใหม่ในเวอร์ชั่นที่เป็น Soloist ของพี่ไมค์ โฟร์อีฟ ครับ
ครับ
ผมอยากให้ทุกท่านได้ไปฟังเพลงนี้ก่อนที่ได้ชมละครนะ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่านี่คือการตีความแม่นาคพระโขนงในรูปแบบใหม่ครับ
ลองไปดูในคุณพระช่วย
บอกได้แค่นี้
ลองไปดูในคุณพระช่วย
ลองติดตามชม
เพราะว่ามีการสัมภาษณ์ เพราะว่ามีการสัมภาษณ์พี่มีสัมภาษณ์ My โฟร์ Eve แล้วก็สัมภาษณ์พี่ตงเหน่งด้วย แหมปีนี้น่าจะได้น่าเสียงเสียงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายสีชมพูต้องมาแล้วป่ะ
เส
เพราะว่าน่าจะ เพราะว่าได้ยินว่าปีนี้ต้องเปิดแน่ๆแล้วล่ะ
ไม่น่าเกินปีนี้น่าจะได้น่าจะได้นั่งกันจริงๆจังๆแล้วล่ะ
ครับ ครับ
อ่ะ
อ่ะ
ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็
The Masterpiece เวทีบรรลือโลก
แล้วก็สปอร์ตเซเว่น สปอร์ตเซเว่นพุธหลังข่าวเราก็ทายถูกนะ แต่ว่าไม่ได้มาตอนเอเชียน ไม่ได้มาตอนเอเชียนเกมนะ มาประมาณหลังครึ่งปีหลังเลย ประมาณ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับ
อ่านี่ก็ถูกเหมือนกันนะครับถูกทั้งคู่ครับผม
ครับผม นิ่งๆ อ่า เอาเป็นว่าหลักๆ แต่ The Mask เนี่ยเราทายผิด เรานึกว่าจะเป็นเวลาเดิม แต่ที่ไหนได้ เดี๋ยวต่อจาก The Masterpiece น่าจะต่อจาก The Masterpiece เลย
อ่าอันนี้เราผิดเต็มๆนะครับเพราะว่าเก่งออกมาวันพุธครับ
ครับเพราะว่า The Wall ครับ เพราะว่า The Master เพราะว่า The Wall Song ดีอยู่แล้ว คงจะไม่ใช่ว่าพักซีซั่นแน่ๆ ดีอยู่แล้วไม่พักแน่นอน เพราะฉะนั้นก็จะไปต้องไปอยู่ในเวลาใหม่
ครับ แล้วมันแล้วต้องบอกเลยว่า The The Wall Song มันจะดีและดีขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำ
ครับพีคทุก พีคขึ้นเรื่อยๆ อย่างตอน อย่างตอนป่ากิ๊กกับ กับน้าเน็กอ่ะ อันนั้นคือพีคจริง
อันนั้นพีโคตร
<laughs> รียูเนียนกิกะไบต์อ่ะ
อ่ะถูก <laughs> แล้วคือผมทันได้นะกิกะไบต์อ่ะ
ครับ ครับ เป็นรายการที่เป็นวาไรตี้แบบ อาจจะแบบมีสาระแล้วก็ปั่นบ้างเนี่ย
เป็นทอล์กโชว์ที่สาระก็มี
แต่
ฮาก็จัดเต็มอ่าใครดูไม่ทัน YouTube ทิกประทูจ้ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆและฝากติดตามชมกันเยอะๆนะครับทีมงานทุกคนตั้งใจจริงๆเพื่อคุณผู้ชมครับ
มาก ครับ
The Masterpiece เวทีบันลือโลกครับดูสดทุกวันพุธหลังข่าวในพระราชสำนักทางช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสาม โอ ที ที ทุกช่องทางดูใครดูสดไม่ทันไม่เป็นไร YouTube Workpoint Official ครับ ไปชมกันได้
ครับ
อ่ะ สุดท้ายนี้ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของพี่เพชร พี เจ ในเซเว่น แล้วผมนนท์เทนไอดอลง่ายๆครับ ลิงก์ ที อาร์ ดอท อี อี สแลช พีเพชร ก็ พี เจ ในเซเว่น ผม Nited Idols Official จะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดแต่ตัด
ครับ
เอ แอล ออกด้วยนะ
ครับแต่
แล้วเจอกันใหม่กับ Quick Recap Podcast เทปต่อไป
แต่ว่า
ซึ่งไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่ไรสะดวกนะจ๊ะ
หลักๆไม่รู้มาเมื่อไหร่ และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับ ของเราคือ LODICAP เราต้องมีอันนี้ด้วย เราบอกนะครับ LODICAP Podcast หลักๆ เราจะมี LODICAP Track Review มาทุกสิ้นเดือน เดือนนี้มาซีซั่นเขาเรียกว่าเข้าซีซั่นสองแล้ว
ซีซั่นที่สองแล้วนะครับ สโลว์ Recap Track Review
ใครเป็นสายไอดอล ใครเป็นสายไอดอลนะครับผม ใครเป็นสายไอดอลมาติดตามกันได้
แนะนำครับสำหรับติดตามกันได้ ส่วนใครที่อยากจะลองฟังได้เลยนะครับ ซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง ชมฟังกันได้ยาวๆ
ครับ
ตั้งแต่เทปกุมภาพันธ์
มีทั้ง
ยันธันวาคม
ทำไมถึงเป็นเทปกุมภาพันธ์ เราเพิ่งคิดได้ตอนนั้นครับ
ครับ
และก็บอกเลยนะครับว่า twenty twenty-two Chosen Track ก็ฟังได้นะ เป็น playlist รวมเพลง แต่ว่า twenty twenty-three Chosen Track มีแน่นอน แต่ว่าขอให้เทปออกก่อนนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับว่าสโลแกนใหม่ของเราแล้ว
ครับ
LODICAP Podcast Idols Anywhere Anytime Idol ที่ไหน
เมื่อไรก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วจะกลับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน LODICAP ใน Quick Recap Podcast เทปต่อไปรายสะดวกนะจ๊ะ ผมกับพี่เพชรลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ